สิบ ปีที่รอคอยนะคะ วันนี้เนี่ยสำเร็จแล้ว วันนี้เนี่ยผมก็เลยพาทุกคนมาดูโรงงานผลิตอาหารเสริม ห้องแลบที่ใช้ค้นคว้าวิจัยนะคะ เราก็ได้เลือกที่ที่ได้มาตรฐานสากล เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนค่ะ
น้องสีนั่งหน้าเขาน้องสีช่วยเขาดูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปนะในแมป
ได้ นี่ไงกำลังจะเปิด เก้าชั่วโมง
เดิน
เดิน วันนี้เราจะหลงไหมคะ
ไม่หลงก็ไม่ใช่เราสิ
ระดับนี้แล้ว
สี่สิบเก้ากิโล
ช้าลง
น้ำมันเราพอ
น้ำมันไม่พอเราก็เข็น
ขึ้นทางด่วน เดี๋ยวรอดูนะ ไม่มีเงินสด
อ่า แตะจ่าย
นี่ บัตรเครดิตจ่ายได้สักครู่ค่ะ เอ้าเฮ้ยไม่มีบัตรเครดิต
เอาละ หัวใจตกกว่าอยู่ตาตุ่ม แม่เราจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
แต่ว่าปิด
มีมีวราพรด้วย
ถึงแล้ว
ชนะเลิศ
ตัวปลอมปะคะเนี่ย เราคุณกลุ่มหลงทางเขา
และมีผู้ช่วยดีเด่น
อันนี้ ซีโอ
อะไรเนี่ย
ซี อี โอ จอดข้างทางนู่นไปดู
อะไร
manager
โอ้ ไม่เวพี่
เราก็ได้เลือกที่ที่ได้มาตรฐานสากล แล้วแค่นั้นไม่พอ มีตัวออกฤทธิ์ครบทุกตัวที่เราอยากได้นะคะ ออกมาจาก Text Book เลย แล้วก็มา combine กัน เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนค่ะ หลังจากที่ได้รู้ว่า supplement เนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้ผิวเราสวยขึ้นนะคะ ผมก็พยายามหาในท้องตลาดมาทานเอง ปัญหาหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องทานหลายเม็ดมากๆ เยอะมากนะคะ กว่าจะได้กล่องนี้มานะคะ ใช้เวลาเป็น สิบ ปีในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าวิจัยว่าตัวไหนมันมารวมกันเป็นเม็ดเดียวกัน แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยถูกแยกเป็น Symphony Number one และ Number two เพื่อออกฤทธิ์ที่แตกต่างกัน แต่แน่นอนมันมาเสริมกันเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณนินีนะคะ ที่เป็นคน develop สูตรให้เรานะคะ สิ่งที่ challenging มากสำหรับคน develop เนี่ยก็คือการที่จะเอาแต่ละงานวิจัยเนี่ยมารวมกันเป็นเม็ดเดียวนั่นเอง คือผมเชื่อว่าเขาคือคนที่ผลิตอาหารเสริมหลากหลายยี่ห้อมากๆนะคะ แต่ละอันเนี่ยมันเหมือนหรือว่าต่างกันยังไง
ของคุณหมอเลยนะคะ สิ่งที่ต่างกันก็คือในสูตรสูตรหนึ่งเนี่ยเรามีสารที่แบบเรียกว่าตัวปังปังปังคือไม่ได้แค่ปังเดียวปังสาม สี่ ห้า หก เจ็ดปัง Pycnogenol ตัวเดียวก็ชนะขาดแล้ว แต่อันนี้คือเรามากกว่า Pycnogenol คือเอาหลาย ๆ ตัวมารวมกัน
อ่านี่ก็เป็น challenging มากๆนะคะ keyword หนึ่งอ่ะที่เป็น pain point ของผมมาก็คือว่าผมไม่อยากกินอะไรหลายๆเม็ด อยากจะกินเม็ดเดียวถ้าสมมติว่ามันใส่ได้เยอะกว่านี้จะใส่เพิ่มอีก
ใช่ใช่
<laughs> ต้องบอกว่าตอน develop สูตรอะไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนเหมือนเดิมนะคะ แค่เราเอามารวมกันด้วยโดสสูงตามงานวิจัยอะค่ะ มันก็เลยเป็นสูงสูงสูงมาชนกัน ล้น คืออาหารเสริมแต่ละแบรนด์เนี่ยบางทีก็อะของเหมือนกันเลยนี่ อย่างเช่นอะ Pycnogenol เหมือนกันเลย แต่ทำไมราคาต่างกันเยอะ
ความที่ story Pycnogenol เราอาจจะไม่เหมือนคนอื่นด้วย มาจากฝรั่งเศสราคาก็คือหยิบใช้เนี่ยแทบจะแบบว่าอย่าหกเลยนะ อย่าหกเลยนะ ถ้าในมุม อาร์ ดี อาร์ ดี คิดว่าต้องเป็น Pycnogenol ค่ะคุณหมอ
แพงสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ
เป็นตัวที่มีงานวิจัยสูงสุดในตระกูลสารสกัดจากเปลือกสนทั้งโลกใบนี้ตัวนี้ดีที่สุดละอย่าถามถึงราคา
คุณหมอสุดคุณหมอคือแบบอืม เดี๋ยวเราจะมาบอกสารตัวปังๆเลิศๆของเรานะคะ ว่าเขาเนี่ย import มาจากไหนกันบ้าง Suntheanine นะคะ จะเป็นญี่ปุ่น Phytocera ก็ญี่ปุ่นเหมือนกัน Pure Tomato ตัวนี้มาจาก ยู เอส เอ Pycnogenol ฝรั่งเศส
ราคาจะสูงหน่อยนะคะ แต่อยากให้มั่นใจว่าเราได้คัดของระดับ world class ทุกอย่างมารวมกัน
สำหรับลูกค้าใน Rivermead ใช้ไม่ค่อยเยอะ จะเป็นแบรนด์แบบ Exclusive เฉพาะเลือกที่จะใช้ตัว Suntheanine คือโดยลูกค้าทั่วไปเขาจะเลือก L-Theanine
เราก็เน้นเรื่องผลลัพธ์ มีงานวิจัยมากกว่าร้อยฉบับ
ใช่
น้ำตาไหลเลยนะราคา
ของคุณหมอเป็นแบรนด์แรกที่ใช้นูตริมิน E
รอ
ใช่
อ่า
เป็นวิตามิน E ที่ mix รวมกัน สูตรของคุณหมอเนี่ยนะคะ สิ่งที่มันยากที่สุดคือการทดสอบ stability
stabilize อะไรอย่างเงี้ยแปลว่าอะไร
ทดสอบความคงตัวของผลิตภัณฑ์ เราจะเคลมว่าสินค้าของเราเนี่ยมีอายุการเก็บรักษาที่ สอง ปีเนี่ยจะมีตู้ทดสอบ stability ว่าอันนั้นคือจำลองอุณหภูมิ ถ้าเขาอยู่ในตู้ได้ หก เดือน เขาจะเทียบเท่ากับอุณหภูมิห้อง สอง ปี เพื่อมั่นใจว่าสูตรของเราเนี่ยเก็บในอุณหภูมิห้องได้ สอง ปี แล้วก็ไม่มีการเสื่อมประสิทธิภาพเลยค่ะ เป็นตู้ stability ที่เราบอกว่าเราจะเอาไว้ทดสอบอุณหภูมิเร่งของสินค้าค่ะ ก็คือตู้นะคะเราจะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ สี่สิบ องศา ก็คือเป็น over มากกว่าอุณหภูมิข้างนอก
อ๋อ
เราเก็บสินค้าของคุณหมอ สี่ เดือนเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ปีของอุณหภูมิห้องค่ะ โดยเราก็มีงานวิจัยมารองรับมี record เหมือนกันว่าที่ day วัน day เจ็ด day สิบสี่ หนึ่ง เดือนเนี่ยค่ะประสิทธิภาพของคุณหมอเป็นอย่างไรบ้าง โดยการเราจะทดสอบค่าความชื้น การละลายค่ะ ลักษณะผง ลักษณะทางกายภาพทั่วไปเลยค่ะ มันมีเครื่องจำลองกระเพาะอาหาร
อะ
ใช
หรอ
่
ตื่นเต้นมากเลยว่ากินวิตามินของเราแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในกระเพาะของเรา อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆนะคะว่าเราทานวิตามินผิวอันนั้นไปแล้วเนี่ยจะได้ผลดีหรือไม่ดีคือเรื่องของการละลายแล้วก็แตกตัวของวิตามินผิวนั้นๆนะคะซึ่ง Dr.Olivia เนี่ยเราก็ใส่ใจในรายละเอียดมากๆเราได้ทำการทดสอบว่า Dr.Olivia Symphony Number one และ Number two ล้วนแล้วแต่สามารถละลายแล้วก็แตกตัวได้ดีในกระเพาะอาหารของเราทำให้เกิดการดูดซึมได้อย่างเต็มที่แล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนค่ะ จากเดิมในที่อุ้มเคยอ่าน textbook เกี่ยวกับหมอผิวหนัง มีบทหนึ่งเลยนะคะที่พูดเกี่ยวกับอาหารเสริมหรือว่าวิตามินผิวที่จะมาช่วยดูแลผิวของเราผ่านการศึกษาค้นคว้ามาตลอดว่าเอ๊ะเราควรจะเอาอะไรมาไว้ด้วยกันหรือว่าอยู่ในเม็ดเดียวกันนะคะอุมาหามานานมากแล้ววันนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ